คุณชูวิทย์เองเนี่ยก็มีการตั้งคำถามไปถึงพรรคประชาชน คือจริงๆคุณชูวิทย์โพสต์มาตั้งแต่ช่วงที่มีดีลแล้วว่าใครจะจับมือกับใครอะไรยังไงกันแน่
ค่ะ
ก็เคยเตือนแล้วว่าเอ๊ะส้มเนี่ยคิดดีๆนะ ถ้าเกิดว่าจะจับมือกับน้ำเงิน
กับภูมิใจไทย
บอกว่าเดี๋ยวจะโดนต้มหรือเปล่า อย่างล่าสุดเนี่ยค่ะก็มีแบนเนอร์นี้ขึ้นมานะคะ ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่ พอเหลาลงไปกลายเป็นบ้องกัญชา
พอดูเหมือนว่าพรรคภูมิใจไทยเองก็ไม่ได้มีท่าทีอยากแก้รัฐธรรมนูญนะคะก็เลยเยาะเย้ยส้มซะหน่อยนะบอกว่าค่าโง่ของพรรคประชาชนจึงเริ่มโผล่มาให้เห็นสิ่งจะทำได้ก็แค่รีบออกมาแก้ตัวจ้าละวันรายวันมีประโยชน์อันใดเล่ากับการตั้งเงื่อนไขและการตัดสินใจของพรรคประชาชนที่โหวตให้อนุทินเป็นนายก แล้วก็มีบทความหนึ่งที่ นายปิยบุตรแสงกนกกุลกรรมการบริหารคณะก้าวหน้าเคยเขียนไว้ในสมัยเป็นเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่ปี 64 ค่ะ บทความหยิบยกขึ้นมาบอกว่าหากประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญต้องการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญแต่องค์กรของรัฐทั้งหลายไม่ยินยอมดำเนินการให้โดยนิ่งเฉยไม่สนองตอบต่อความต้องการของประชาชนหรือองค์กรของรัฐทั้งหลายเข้าขัดขวางโดยอ้างว่ารัฐธรรมนูญไม่อนุญาตให้กระทำได้เช่นนี้แล้วประชาชนจะทำเช่นไรนี่คือจากบทความกลับไปหาอำนาจปฐมสถาปนารัฐธรรมนูญของประชาชน บทวิเคราะห์นะคะก็มองแบบนี้ค่ะบอกว่าตอนนี้นะหัวหน้าเท้งก็คือหัวหน้าพรรคประชาชน เร่งโยนเรื่องให้กับพรรคภูมิใจไทยค่ะเพื่อทำให้สอดคล้องกันโดยเน้นย้ำปัญหาว่าการจะทำประชามติครั้งที่1และครั้งที่2เมื่อไหร่และจะรวมกันหรือไม่เนี่ยซึ่งเราเห็นว่าการทำประชามติตามพระราชบัญญัติประชามติจะกระทำได้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัฐบาลถือเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องไปคิดเรื่องนี้ทั้งยังควรเดินหน้าสู่การจัดทำประชามติรอบที่1พร้อมกับการเลือกตั้งทั่วไปที่จะเกิดขึ้นจากการยุบสภาภายใน4เดือนหลังครม.ใหม่เข้าปฏิบัติหน้าที่ซึ่งจะกระทำการได้หลังจากที่รัฐสภาพิจารณาและให้ความเห็นชอบกับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด15เพื่อเพิ่มกลไกในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ค่ะ
ทางด้านพรรคภูมิใจไทยค่ะรับลูกเลยบอกว่าก็มีการแต่งตั้งคณะทำงานเตรียมการพิจารณาการจัดทำประชามติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะคะการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรพุทธศักราช 2560 แต่ก็เป็นที่รู้กันดีค่ะฉายาภูมิใจขวางไม่ได้มาจากการสาดโคลนปั้นวาทกรรมลอยๆกลับเป็นเพราะมีการแสดงออกมาตลอดกระบวนการตั้งแต่ยังเป็นรัฐบาลเพื่อไทยหรือก่อนหน้านั้นหนำซ้ำคนในพรรคก็ไม่ได้มีผู้เชี่ยวชาญหรือความพยายามจะออกมาแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดค่ะ นี่ก็ทำให้หลายคนเกิดข้อกังขานะคะว่าพรรคภูมิใจไทยมีความจริงใจมากแค่ไหนในการทำเรื่องนี้และล่าสุดค่ะนายพริศ วัชรสินธุโฆษกพรรคประชาชนก็ได้มีการหารือร่วมกันในกรรมาธิการกับพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยกลุ่มสวกลุ่มพันใหม่และก็กกต.แล้วก็สำนักกฎหมายด้วยนะคะก่อนเปิดเผยถึงข้อสรุปว่ามี3พรรคเห็นตรงกันว่าสามารถเดินหน้า การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยทำประชามติ2รอบค่ะด้วยการเริ่มต้นให้รัฐสภาพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด 15/1 เกี่ยวกับกลไกการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และก็เห็นตรงกันนะคะว่าสามารถดำเนินการได้ทันตามกรอบเวลาค่ะและการที่พรรคประชาชนดูมั่นใจนี้บทวิเคราะห์นะของไทยโพสต์บอกว่าการที่พรรคประชาชนดูมั่นใจว่าจะหาทางเดินต่อไปได้ในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็เนื่องจากได้รับคำยืนยันชัดเจนจากคนในพรรคภูมิใจไทยเองค่ะแม้จะไม่ได้มีการคุยกับสวสีน้ำเงินโดยตรงก็ตามพร้อมยังมีการดักทางเพื่อป้องกันข้ออ้างอื่นอีกนะคะด้วยการตั้งคำถามประชามติตามความเห็นก่อนหน้านี้ของศาสตราจารย์กิตติคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณอดีตประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญและว่าที่รองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายด้วยค่ะ คือ 1 ท่านเห็นชอบให้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นใช้แทนรัฐธรรมนูญ 2560 หรือไม่
อืม
หากตอบไม่เห็นชอบไม่ต้องตอบข้อ 2และ 2 หากท่านเห็นชอบให้ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับท่านให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญที่แนบมาพร้อมนี้หรือไม่อันนี้เป็นตัวอย่างในการทำประชามตินะอย่างไรก็ตามค่ะก็ต้องรอดูแล้วค่ะว่ารายละเอียดในคำวินิจฉัยฉบับเต็มจะมีการตีความออกไปนอกเหนือจากนี้หรือไม่นะคะก็ถือว่าเป็นประเด็นร้อนเพราะว่าขณะที่ทางรัฐบาลฟอร์มทีมเศรษฐกิจเพื่อแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ อืม
ฝ่ายค้านก็เอาเรื่องนี้มาขี่คอเลย
ค่ะ
แก้รัฐธรรมนูญไม่รู้ว่าเพื่อประชาชนตรงไหน
ใช่
เพื่อพรรคประชาชนนะใช่แต่ว่าเพื่อประชาชนทั้งประเทศนี่ตรงไหนนะคะ
เพราะว่าหลายๆครั้งนะคะที่เราจะเห็นกันว่าทั้งเรื่องของนโยบายการหาเสียงหรือแม้กระทั่งวาทกรรมที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ในเรื่องของการอภิปรายกันหรือว่าทั้งในเรื่องของการหาเสียงเพื่อขอคะแนนกันเนี่ยหลายๆครั้งที่มีการตั้งคำถามจากสังคมกันว่าบางเรื่องเนี่ยประชาชนได้อะไรจากเรื่องนี้ได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้ใครได้ประโยชน์จากเรื่องนี้กันแน่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ย้อนกลับมาที่สารตั้งต้นเหมือนเดิมค่ะว่าดีลของนักการเมืองในแต่ละดีลนั้นเนี่ยที่มีการตกลงกันสุดท้ายแล้วประชาชนได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยอีกหนึ่งคนค่ะคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะคะออกมาโพสต์ Facebook ค่ะคุณชูวิทย์เองเนี่ยก็มีการตั้งคำถามไปถึงพรรคประชาชนคือจริงๆคุณชูวิทย์โพสต์มาตั้งแต่ช่วงที่มีดีลแล้วว่าใครจะจับมือกับใครอะไรยังไงกันแน่
ค่ะ
ก็เคยเตือนแล้วว่าเอ๊ะส้มเนี่ยคิดดีๆนะถ้าเกิดว่าจะจับมือกับน้ำเงิน
กับภูมิใจไทย
บอกว่าเดี๋ยวจะโดนต้มหรือเปล่าอย่างล่าสุดเนี่ยค่ะก็มีแบนเนอร์นี้ขึ้นมานะคะขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่พอเหลาลงไปกลายเป็นบ้องกัญชานี่
พอดูเหมือนว่าพรรคภูมิใจไทยเองก็ไม่ได้มีท่าทีอยากแก้รัฐธรรมนูญนะคะก็เลยเยาะเย้ยส้มซะหน่อยนะบอกว่าค่าโง่ของพรรคประชาชนจึงเริ่มโผล่มาให้เห็นสิ่งจะทำได้ก็แค่รีบออกมาแก้ตัวจ้าละวันรายวันมีประโยชน์อันใดเล่ากับการตั้งเงื่อนไขและการตัดสินใจของพรรคประชาชนที่โหวตให้อนุทินเป็นนายก นักการเมืองเขี้ยวลากดินย่อมมองออกว่าให้รับไปก่อนแล้วตามน้ำไปพรรคประชาชนเองนั่นแหละที่ต้องมาวิ่งวุ่นเล่นเกมมอนซ่อนผ้ายิ่งเวลาทอดยาวมากขึ้นเท่าไหร่พรรคภูมิใจไทยและพรรคร่วมจะสะสมกำลังไพร่พลเสบียงกลางได้มากขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อรอวันเลือกตั้งให้พร้อมสุดๆขณะที่คะแนนของพรรคประชาชนจะสารวันเตี้ยลงทุกวี่ทุกวันไปกับเงื่อนไข MOA ค่ะ นี่จึงเป็นที่มาว่าขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่พอเหลาลงไปกลายเป็นบ้องกัญชา
ค่ะจริงๆเนี่ยพอพูดถึงเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญนะคะก็มีคนหนึ่งออกมาพูดเหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือคุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณค่ะได้มีการทวิตข้อความนะคะใน X บอกว่าประชาชนร่างรัฐธรรมนูญไม่ได้ก็แปลว่าอำนาจสูงสุดไม่ใช่ของประชาชนคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญผิดรัฐธรรมนูญจะไปร้องที่ไหนได้ครับ
อันนี้เข้ามามุกนี้แล้วโยนว่าโอ๊ยประชาชนไม่มีสิทธิ์ประชาชนไม่ใช่เจ้าของหรือนี่โยนแบบนี้เลยนะคะขณะเดียวกันค่ะ ผู้สื่อข่าวของเรานะคะทีมข่าว Top News ค่ะ ไปสัมภาษณ์อาจารย์ดร.อมรวานิชวิวัฒน์อดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญปี 2560 ฉบับปัจจุบันนะคะซึ่งท่านก็ได้มีการเปิดเผยกับทีมข่าว Top News ค่ะว่ากรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย ให้ทำประชามติเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย3 ครั้งด้วยกันนะคะท่านบอกว่าถ้าหากตีความคำวินิจฉัยของศาลและในฐานะที่เป็นผู้ร่วมร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มองว่าในทัศนะของศาลไม่สามารถทำประชามติโดยเอาครั้งหนึ่งกับครั้งสองมามัดรวมครั้งกันได้ในครั้งเดียวต้องทำประชามติถามครั้งที่1ก่อนจากนั้นค่อยมาทำครั้งที่2และเอาผลจากครั้งที่1และ2ไปถามครั้งที่3คือมันมีขั้นตอนอยู่แล้วนะคะและนอกจากนี้อาจารย์ก็บอกว่าส่วนตัวเห็นด้วยกับศาลรัฐธรรมนูญที่ปิดทางไม่ให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสร.จะตั้งไปเพื่ออะไรจะใช้เวลานานเสียเวลาและสิ้นเปลืองงบประมาณด้วยค่ะ
พูดถึงจริงๆแล้วเนี่ยผมมีก็คล้ายๆว่ากรรมการด้วยกันเนี่ยก็ สอบทานกันแล้วเนี่ยมันเป็นคำถามที่แยกขาดออกจากกันมันไม่สัมพันธ์กัน มันไม่สามารถถามคำถามนี้คำถามนั้นโดยรวมกันได้นะครับต้องแยกถามคำถามให้ได้ผลคำถามแรกก่อนเพื่อนำคำถามแรกมาถามคำถามที่สองต่อไปครับทัศนะของศาลนี่ก็ วินิจฉัยออกมาแล้วนะครับศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ามันไม่ได้มันต้องตั้งคำถาม3ครั้งแล้วก็ต้องถาม3ครั้งด้วยกันการเลือกเนี่ยเขาใช้หัวคะแนนอันนี้พูดตรงๆก็คือในยุคนั้นเนี่ยเป็นการเลือกโดยหัวคะแนนแล้วก็เป็นการจัดตั้งมา คนที่ได้เนี่ยก็มีชื่อเป็นผู้ว่าบ้างเป็นนักธุรกิจบ้างเป็นใครต่อใคร แล้วเสร็จแล้วเนี่ยคนเหล่านี้ก็ไป ลงสมัครเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ แล้วก็ เห็นกันอยู่ครับว่าพอไปทำงานเนี่ย มันก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับ อันนี้พูดตามความเป็นจริงนะครับการ
คือดร.อมรนะคะท่านก็บอกด้วยว่าหากจะมีการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับขึ้นมาจริงๆก็สามารถทำได้โดยให้ระบบรัฐสภาดำเนินการสสในสภาก็ถือว่าเป็นตัวแทนของประชาชนเช่นกันจึงอ้างไม่ได้ว่ารัฐธรรมนูญไม่เชื่อมโยงกับประชาชนอันนี้ตอบกลับฝั่งพรรคประชาชนเลยนะที่มาอ้างบอกว่าอ้าวประชาชนไม่มีสิทธิ์หรือจริงๆเชื่อมโยงกับประชาชนอยู่แล้วค่ะขณะเดียวกันหากมีสสรแก้รัฐธรรมนูญการยุบสภาภายใน4เดือนยิ่งเป็นไปไม่ได้นอกจากนี้นะคะอาจารย์ดร.อมรค่ะท่านก็บอกว่าไม่เห็นด้วยต่อการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับเพราะว่าตัวรัฐธรรมนูญไม่ได้ผิดอะไรประชาชนไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับรัฐธรรมนูญแต่ปัญหาอยู่ที่คนใช้รัฐธรรมนูญมากกว่าค่ะ
ค่ะ
จำเป็นเลยไม่จำเป็นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแก้ในรัฐธรรมนูญทั้งฉบับอ้าวพูดกันอย่างนั้นเพราะว่าเขาเสนอมาต้องการแก้ทั้งฉบับใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าในมุมของผมเนี่ยรัฐธรรมนูญไม่มีความผิดแล้วก็ ยัง ไม่ถึงกับขนาดที่ว่าผิดขนาดที่ต้องไปแก้ไขต้องไปชำเรามันอะไรอย่างนี้เพราะว่าคนที่จะแก้เนี่ยก็บอกว่าเป็นนักการเมืองแล้วก็พบว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นอุปสรรคขัดขวางในเรื่องการก้าวเข้าสู่ตำแหน่งการอยู่ในตำแหน่ง ก็มีปัญหาจากรัฐธรรมนูญ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยประชาชนไม่ได้เดือดร้อนกับรัฐธรรมนูญเลยนะครับไม่จำเป็นเลย
อาจารย์อมรก็บอกว่าประชาชนไม่ได้เดือดร้อนกับเรื่องของรัฐธรรมนูญเลย
ค่ะ
ทีนี้ค่ะทางคุณอมรเองนะคะก็บอกว่าตนเองเนี่ยขอยืนยันจุดเดิมนะว่าไม่จำเป็นต้องมีสสรหรือแม้แต่แก้รัฐธรรมนูญก็ไม่จำเป็นเพราะว่าคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้และในฐานะที่ตนเนี่ยเป็นคนร่างยืนยันว่าเราร่างรัฐธรรมนูญด้วยความรู้ความสามารถที่มีอยู่ทั้งหมดไม่ได้มีผลประโยชน์แอบแฝงอะไรทั้งสิ้นทั้งในศาลในองค์กรอิสระตนเองไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเราใช้ความรู้ความสามารถแล้วก็แต่ละมาตราแต่ละข้อความเนี่ยก็ร่างด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ
ชี้แจงไปเนี่ยก็อย่าว่าเข้าข้างกันนะฮะเพราะว่าเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงนะครับแล้วก็ยืนยันว่าเราร่างรัฐธรรมนูญด้วยความรู้ความสามารถที่มีอยู่ทั้งหมดเลยนะฮะทั้ง20คนเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้มีผลประโยชน์ร่วมอะไรทั้งสิ้นในศาลในองค์กรอิสระผมไม่ได้เป็นอะไรเลยแต่การร่างรัฐธรรมนูญนะฮะเพราะว่าพอร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วก็มาเป็นนักวิชาการเหมือนเดิมก็กล่าวได้ว่าเราใช้ความรู้ความสามารถเต็มที่ในแต่ละมาตราแต่ละประโยคแต่ละข้อความ เราไม่ได้มีผลตอบแทนอะไรที่มาแลกกับตำแหน่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นการร่างทั้งหมดเนี่ย ก็ยืนยันกับประชาชนได้ว่า เราร่างรัฐธรรมนูญด้วยความ บริสุทธิ์ใจ แล้ว ก็ พูดถึงในแง่ของข้อบกพร่องของรัฐธรรมนูญเนี่ย ในสายตาของกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็ต้องบอกอย่างนี้นะฮะยังมองไม่เห็นเลยนะฮะว่ามีข้อบกพร่องอย่างไรผมก็
นี่คือดร.อมรวานิชวิวัฒน์ค่ะท่านเป็นอดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญปี 60 นะคะฉบับปัจจุบันแล้วทำไมต้องเร่งอยากแก้เหลือเกินนะคะเขาบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี
ค่ะ
60 เนี่ยกันคนโกง
อืม
นักการเมืองเลยไม่ชอบเพราะฉะนั้นพอมาดูคอมเมนต์ใน
อ๋อ
YouTube คุณผู้ชม Top News เป็นเอกฉันท์หมดเลยก่อนแก้รัฐธรรมนูญไปแก้จุดๆของนักการเมืองก่อนดีไหม
ค่ะ เออ
โอ้หลายท่านค่ะแสดงความคิดเห็นเข้ามาขอบคุณมากนะคะหลายท่านนะคะก็ <laughs> ต้อนรับน้องป๊อปปี้ด้วยนะแล้วก็คุยข่าวกันเข้ามาด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ